มิตรรักแฟนช่องของลุงหนวด go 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 หวังว่าในบ้านคงยังอิ่มกันอยู่ เพราะนั้นถ้าอิ่มแล้วใครที่ยังอยู่ในนั้นก็ถือว่าคุณเป็นคนที่โชคดี แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้เข้าบ้านเขียวหลังนี้ ที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์นะครับ รีบเข้ามาจอยกัน ลุงอยากให้ทุกคนมาเป็นชาวอิ่มแป้มาสดชื่นหลาย ๆ ไม้เหมือนกันนะครับ เชิญได้เลยที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ครับ และ สาม คู่โดนใจประจำวันนี้จะมีคู่ไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้เหมือนเดิมครับ พี่น้องเอาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งครับ เป็นบอลยูโรป้าลีกครับลียงเจอกับเบซิตัสครับในเวลาตีสองครับ ผลงานของลียงผลงานเขาดีมากๆครับ ห้า เกมที่ผ่านมารวมทุกรายการนะครับ ชนะ ห้า เกมรวดครับ ส่วนทางด้านเบซิตัสครับอยู่ในระดับกลางๆ ค่อนข้างไปทางสวิงครับ ชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ครับ โดยนี้ครับทางด้านลียงครับจะมาในแผน สี่ สาม สาม ครับ โดยแนวรุกวางเป็นรากาเซตจับคู่กับเบนลาม่าและอีกคนหนึ่งครับ มิคาลคัสเซ่ครับ ส่วนทางด้านเบซิตัสครับจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยหน้าเป้าเป็นตัวมากประสบการณ์ครับชิโร่อิโบมิเล่ครับ โดยวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของลุงครับลียงกำลังอยู่ในช่วง top form ครับ หลังจากที่ออกสตาร์ทอาจจะไม่ดีในลีกเอิงนะครับ หรือในฤดูกาลนี้อาจจะไม่ดี แต่หลังจากที่เขาเครื่องติดแล้ว ใครก็หยุดเขาลำบากครับ ชนะมารัวๆ ส่วนทางด้านเบซิตัสครับก็เอาฤกษ์เอาชัยโดยการชนะในเกมล่าสุด แต่ผลงานโดยรวมของทีมครับ ยังไม่ค่อยดีค่อนข้างไปทางสวิงอย่างที่ลุงบอกไป เพราะนั้นวันนี้จัดไปโดยไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เพราะว่าเกมรุกของลียงเขาดีจริงๆ จัดไปที่ลียงครับ พี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่ สอง ครับ เป็นบอลยูโรป้าลีกอีกเช่นเคยครับแอตแลนติกบิลเบาเจอกับสลาเวียปาร์คครับในเวลาตีสองครับ ผลงานของแอตแลนติกบิลเบาครับ รวมทุกรายการนะครับ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยู่ในระดับกลางๆครับ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ครับ ส่วนทางด้านสลาเวียปาร์คครับ ผลงานในลีกค่อนข้างดี แต่ผลงานในยูโรปาลีกยังอยู่ในระดับที่พอรับได้ครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ครับ โดยวันนี้ครับทางด้านแอตเลติกบิลเบาครับจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ โดยหน้าเป้าของเขาเป็นกอก้ากูลูเซตาครับ ส่วนทางด้านสลาเวียปาครับจะมาแผนใกล้เคียงครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับ เป็นโทมัสโชรีครับ โดยในมุมมองส่วนตัวของลุงครับ วันนี้เนี่ยเพดานให้ทางด้านแอตเลติกบิลเบามาไม่ได้เยอะมาก น่าลุ้นมากกับการที่จะเลือกเจ้าบ้านอย่างแอตเลติกบิลเบาครับ เพราะว่าเกมโดยรวมแล้วแอตเลติกบิลเบาไม่ได้ขี้เหร่ครับ และเกมล่าสุดในยูโรปาลีกเนี่ยก็คือการชนะต่ออักมามาได้ สองศูนย์ ครับ ถือว่าไม่ธรรมดา ลุงเลยมองว่าเกมนี้เปิดบ้านเล่นในบ้าน ถึงแม้ว่าสลาเวียปาเนี่ยผลงานโดยรวมอาจจะดูดีกว่าทางด้านแอตเลติกบิลเบาครับ แต่เรื่องชื่อชั้นลุงยังให้ความเป็นเจ้าบ้าน และยังให้ทางแอตเลติกบิลเบาดูเหนือกว่าครับ เพราะนั้นวันนี้จัดไปที่แอตเลติกบิลเบาครับ พี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่ สาม คู่สุดท้ายครับ เป็นบอลยูโรปาลีกนะครับ ปอร์โต้เจอกับฮอฟเฟนไฮม์ครับ ในเวลาตีสองครับ โดยวันนี้ครับทางด้านปอร์โต้ผลงานโดยรวม ห้า เกมหลังสุดนะครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เกมครับ ส่วนทางด้านฮอฟเฟนไฮม์ครับอยู่ในระดับกลางๆครับ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เกมเหมือนกันครับ โดยวันนี้ครับทางด้านปอร์โต้จะมาในแผน สี่ สาม สาม ครับ โดย สาม ตัวรุกของเขาจะเป็นเปเป้ และก็พ่อหนุ่มซามู และอีกคนหนึ่งครับเป็นกาเลโน่ครับ ส่วนทางด้านฮอฟเฟนไฮม์ครับจะมาในแผน สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับ หน้าคู่ของเขาวันนี้จะเป็นอดัมอาโรเชกครับ จับคู่กับยากอบบุสลาเซนครับโดยวันนี้ในมองส่วนตัวของลุงครับ เจ้าถิ่นปอร์โต้ทำได้แค่เสมอในเกมยูโรป้าล่าสุดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แต่เกมนี้ลุงมองว่าเกมรุกของปอร์โต้ดูโดยรวมเนี่ยยังถือว่าเป็นเกมรุกที่ค่อนข้างใช้ได้อยู่ครับ และมาเจอกับทางด้านฮอฟเฟนไฮม์ที่ผลงานก็ไม่ได้ขี้เหร่ในลีก แต่ในการเล่นยูโรป้า สองเกมที่ผ่านมาก็ไม่ขี้เหร่เช่นกัน เพราะเพราะฉะนั้นวันนี้ลุงมองว่าเกมนี้อาจจะสู้กันได้อย่างสูสีครับ แต่ลุงมองความเป็นเจ้าบ้านปอร์โต้เล่นในบ้านแพ้ยากครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ลุงขอมองไปที่ปอร์โต้เกมรุกเขาใช้ได้ครับ พี่น้องก็จบลงไปกับ สาม คู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ ก็อย่างที่ลุงย้ำไปเมื่อต้นคลิปครับว่าที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์นั่นคือช่องทางในการเข้านะครับ หวังว่าพี่น้องทุกคนจะรีบเข้ามานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ พี่น้อง